Bright Up Center by P'Jeng โรงเรียนกวดวิชาที่ติดอันดับ 1 ใน 10 โรงเรียนกวดวิชาที่ดีที่สุดในประเทศไทย หลักสูตรการเรียนการสอนดี พิสูจน์แล้วว่าสามารถพัฒนาประสิทธิภาพของผู้เรียนได้จริง บริหารโดย รองศาสตราจารย์ชัดชัยโกมารทัศน์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมพรโกมารทัศน์ นางสาวทิตินาถลีลาองอาจ หรืออาจารย์พี่เจง และคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิทั้งไทยและต่างประเทศ เรามีคอร์สเรียนมากมาย ทั้งติวเพิ่มเกรด ติวสอบเข้า นี่คือส่วนหนึ่งของน้องๆ ที่มาเรียนกับเราและประสบความสำเร็จ Bright Up Center เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงปริญญาเอก คอร์สเรียนของเรามีทั้งแบบติวเพิ่มเกรด ทุกวิชา ทุกระดับชั้น ตั้งแต่อนุบาล 1 ถึงม.6 ทั้งภาคไทย EP และ Inter คอร์สติวสอบเข้า ป.1 ม.1 ม.4 โรงเรียนชื่อดัง เช่น โรงเรียนเตรียมอุดม โรงเรียนในเครืออัสสัมชัญ โรงเรียนในเครือสาธิต เช่น สาธิตจุฬา สาธิตเกษตร สาธิตมหิดลอินเตอร์ หรือ MUIDS คอร์สติวสอบเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำทั้งในไทยและต่างประเทศ เช่น มหาวิทยาลัยมหิดล มหาวิทยาลัยมหิดลอินเตอร์ หรือ MUIC จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คอร์ส TOEFL IELTS SAT BMAT A-Level TCAS TGAT TPAT ด้วยความเอาใจใส่ของคุณครู และเทคนิคการสอนเฉพาะตัวของ Bright Up Center จากประสบการณ์กว่า 20 ปี การันตีด้วยนักเรียนที่ประสบความสำเร็จแล้วกว่า 50,000 คน ไม่ว่าน้องๆ จะมีพื้นฐานเช่นไร เราสามารถช่วยสานฝันให้น้องๆ ประสบความสำเร็จได้ ขอขอบคุณทุกๆ ความไว้วางใจจากผู้ปกครองทุกท่าน เราสัญญาว่าเราจะดูแลน้องๆ ให้เปรียบเสมือนบุตรหลานของเราเอง เพราะความสำเร็จของคุณคือเป้าหมายสูงสุดของเรา Bright Up Center ค่าเรียนไม่แพงคุณภาพเยี่ยม สามารถเลือกกำหนดวันเวลาเรียนได้ เรามีทั้งคอร์สเดี่ยว คอร์สกลุ่ม ปรึกษาเรื่องเรียน ฟรี ติดต่อสอบถามเพิ่มเติม call center 080 243 1111 Line @brightuptutor.